สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ยังอยู่ในโหมดของเหรียญสิบบาทอยู่นะเพื่อนๆเหรียญสิบบาทที่ระลึกนะครับ ที่ควรคุณค่าในการเก็บสะสมเป็นอย่างยิ่งเลยนะผมจะบอกให้สวย ผมมาดูในรูปแบบอันออกแบบแล้วก็ลักษณะความคมชัดความแบบนะเหรียญสิบบาทขนาดเนี้ย เก็บใส่กรอบเก็บใส่เฟรมที่สวยนี่สวยมากนะ เนี่ยเหรียญเนี่ยสมบูรณ์เห็นไหมเพื่อนความสวยงามความงดงามของเหรียญเห็นไหมครับ เนี่ยครับคือสิ่งที่แบบว่า ควรคุณค่าจริงๆเรายิ่งเห็นพระบรมฉายาลักษณ์ของสองพระองค์ท่านนะการที่ห้ากับเก้าเนี่ยผมเห็นแล้วแบบ โอ้โหมัน ซึ้งในใจจริงๆนะครับนี่คือพระมหากษัตริย์อันทรงคุณค่าอันทรง ที่ควรค่าแห่งการเคารพบูชาเป็นอย่างยิ่งเลย นะครับเห็นเมื่อไหร่มันมีความสุขเห็นเมื่อไหร่มันเกิดความรู้สึกว่าเออนี่ พระมหากษัตริย์ไทยสองพระองค์นี้นะถ้าเราไปดูย้อนในประวัติศาสตร์ดูย้อนในเรื่องของคุณาประการที่พระองค์ท่านทำแล้วเนี่ยแม่มันสุดยอดจริงๆเพื่อนๆนะแต่ละเพื่อนๆเราก่อนที่เราจะมาดูเหรียญเพราะว่าดูเราก็ดูไปเรื่อยๆดูภาพไป แต่สิ่งที่เราควรจะฟังกันต่อก็คือในเรื่องของ ลักษณะของการที่ นะครับกลโกงเนี่ยนะ หรือมิจฉาชีพเนี่ย นะครับ ที่ทำมา หลอกลวงเรา เยอะ และบางทีเพื่อนๆเห็นไหม เราจะสังเกตว่าเวลาเราเสพข้อมูลเนี่ยนะในช่อง YouTube เนี่ย ผมจะบอกให้เลยว่า ส่วนใหญ่เนี่ยนะถ้าเป็นพระเครื่องนะและมีราคาแพงๆผมยกตัวอย่างอะไรว่า อย่างสมเด็จวัดระฆังหรือสมเด็จบางขุนพรหมเอาละตระกูลสมเด็จที่เป็นของดีๆของแท้ๆเนี่ย มันมีไม่กี่ช่องครับที่ทำออกมาแล้ว เกิดประโยชน์กับเรา วันนี้พวกเรากำลังสับสนในการเรียนรู้ สับสนในข้อมูลที่เขานำเสนอ นะ ข้อนี้สำคัญ เพราะคนที่มันมาทำลายในระบอบที่มันควรจะดูและนั่น อนุรักษ์ไว้เนี่ย เยอะจริงๆเพราะมันผลประโยชน์ไง โลภไง ความโลภแล้วก็ผลประโยชน์ที่มันเกิดขึ้นมันบังตากันในเรื่องของเงินมันเลยมองเลยคุณค่าของความเป็นไทยคุณค่าของความเป็น ศิลปะ มันก็มาก๊อปปี้ มาปั๊มภาพปลอม มาหลอกลวงขาย นี่คือการลดเครดิตของประเทศเราลดเครดิตของธุรกิจลดเครดิตของวงการพระเครื่องอย่างใหญ่หลวงก็คือพระเก๊พระปลอม เป็นไงไหม แน่นอนแหละครับพระปลอมมันเกิดมาได้ยังไงมันก็เกิดมาจากคนที่มันมีพระจริง ถูกไหม ถ้ามันไม่มีต้นแบบมันไม่มีของแท้มันไม่มีของจริงในมือมันเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะมาทำเป็นพระปลอมและ เลียนแบบให้มันใกล้เคียงได้ ผมว่ามันมันคงไม่มีใครหรอกครับน้อยอ่ะที่จะไปแกะบล็อกขึ้นมาใหม่แล้วก็มาปั๊มปั๊มปั๊ม เพราะอะไร เพราะที่ผมบอกการหลักการพิจารณาเนี่ยถ้าเรายึดอยู่ในสี่แบบเนี่ย หนึ่งพิมพ์ถูกสองอะไร วิธีการสร้างถูกสามอะไรวัตถุดิบที่ทำถูกสี่คืออะไร ความเรียบร้อยของงานห้าคืออะไรความเก่า อายุ ถึง ประมาณห้าห้าหกสี่ห้าหกข้อเนี่ย ถ้าท่านศึกษาจริงๆถ้าท่านเรียนรู้ให้มันเข้าไปในเนื้อในจริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถที่จะตอบโจทย์ให้เพื่อนได้เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ได้ซ้ำไป แต่วันนี้นะ ปีปัจจุบันเนี่ยมันก็มีบางอย่างที่มันทำได้อย่างพิมพ์เนี่ยแน่นอนแหละครับมันทำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอ่ะ ใกล้เคียงตำหนิเพราะมันถอดมาจากของจริงไง ถูกไหม มันมีของจริงสักองค์หนึ่งมันก็ถอดได้แล้วเนี่ยคือคนโกโกมาจากก็โกงมาจากไอ้พวกที่มันมีของจริงก็คือคนที่มันเล่นพระอยู่อ่ะ คิดกันง่ายๆไง สุดท้ายนะครับพวกนี้มันอยู่กันไม่นานหรอกมันก็ตายล้มหายตายจากไปจากระบบ เพราะมัน ทรยศต่ออาชีพของมันไง ทรยศต่อความเป็น อะไรอะวิชาชีพของตัวเองอะสุดท้ายก็จบไปเพราะตัวเองปั๊มพระปลอมมาขาย โอเคเพื่อนก็จะคุยกันต่อในเรื่องการปั๊มพระปลอมหรือการดูยังไงว่าพระแท้พระไม่แท้เราจะพิจารณากันยังไงแล้วมาดูเหรียญก่อนมันจะยาวไป นี่ครับสวยมากนะเหรียญรุ่นนี้ก็สวยเห็นไหม ดูดิ ความคมชัดความแบบ ผมเห็นแล้วผมก็ยังขนลุกเลยนะ สวยนะยิ่งเป็นเหรียญสิบบาทใหญ่ๆยี่สิบบาทผมว่าสวยมาก เห็นไหมครับ นี่คือครบร้อยปีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เห็นไหม คือข้างหลังมันยังแบบเออยังเป็นเป็นปีที่บอกว่า นะเหตุการณ์ต่างๆเขาทำในวาระอะไรอย่างเงี้ยนะพลิกมาเรารู้เลย แต่สิ่งสำคัญกว่าที่เราจะเห็นข้างหน้าอย่างเงี้ยไหม ก็คือที่ผมบอกอะ ดูดิ ดูดิ ดูความสวยงาม ดูความคมชัด ถูกไหมครับเพื่อนๆดูดิ สวย คม นะครับ แล้วก็หน้าแบบ นะสนใจอ่ะ โอเคเพื่อนๆนะครับคลิปนี้ก็เอาประมาณนี้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ